ซุปตาร์ล้นงาน ฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัลรอบปฐมทัศน์ยิ่งใหญ่สมการรอคอย ฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัลรอบปฐมทัศน์เสียงปรบมือกระหึ่มโรงละครดาราเซเลบริตี้ ยกนิ้วชื่นชมสมการรอคอยในรอบ 17 ปีที่ลงตัวสุด perfect เปิดม่านการแสดงในรอบปฐมทัศน์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในค่ำคืนวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาณเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์สำหรับละครเวทีสุดยิ่งใหญ่แห่งปีเรื่องฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัลมิวสิคัลฟอร์มยักษ์ย้ายที่ทุกคนรอคอยมากว่า 17 ปีจากค่ายซีเนริโอผลงานระดับ masterpiece อีกหนึ่งเรื่องจากผู้กำกับบอยถกลเกียรติ วีรวรรณ กับเรื่องราวความรักโรแมนติกของชาริฟและมิเชลที่เกิดขึ้นณดินแดนแห่งทะเลทรายที่จัดเต็มด้วยฉากแสงสีเสียง costume สุดอลังการตระการตา และถ่ายทอดความซาบซึ้งของเรื่องราวได้สุดประทับใจในทุกห้วงอารมณ์ผ่านฝีมือการแสดงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังของเหล่าศิลปินนักแสดงมากฝีมืออาทิณเดชน์คูกิมิยะ แก้มกุลกร กบทรงสิทธิ์ หนูนาหนึ่งธิดา เก่งทัชยะ และอื่นๆ โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากผู้บริหารและทัพนักแสดงเซเลบริตี้คนดังจากหลากหลายวงการที่ตบเท้ามาร่วมชมฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัลในรอบนี้กันอย่างคึกคักจนแน่นโรงละครอาทิไพบูลย์ดำรงชัยธรรม บุษบาดาวเรือองค์ อรุยาพุทธินันท์ สุรางค์เปรมปรี นกสินใจ ฉัตรชัยเปล่งพานิช ตูนันทิดา หม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคน ยาย่าอุรัสยา นัทมีเรีย หญิงรัฐา เปิ้ลหัทยา วิทเอฟ ตู่ภพธร ชายชาติโยดม วิกกี้สุนิสา เพลงชนธิดา แมทธิวลีเดียดีน มาริโอเมาเรอร์ แต้วณฐพร มากกี้ราศี ป๊อกพัสสันกร นิวชัยพล เอสุภชัย สัญญาคุณากร เอมสันเพชร บอยโกศิยพงศ์ รัฐเกล้าอามรดิต หน่องอรุโนชา อ้อมพิยดา เจี๊ยบโสภิตนภา นุสบาปุณกัน ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง กัปตันภูทะเนศ เอกบุษกร สมชายเข็มกลัด อิงฟ้าวราหะ นวัดอิสรไกรศีล เป้ยปานวาด โตโน่ภากิน เจเจพิพัฒน์ บีน้ำทิพย์ วิววันนันท์ ฟิล์มธนพัฒน์ แจมรชตะ ไบนรพัฒน์ ตรีพรพัฒน์ ตงตงกฤษกร เหน่งสรัน กรีนอัสดาพร เดียนาฟลีโป มะปรางอลิสา เฟิร์นนพจิรา ก้อยอรัชพร ชาเลตวาสิตา แอลลี่อชิรยา จูเนียร์กรวิทย์ นุ้ยสุจิรา มินลิ แนทอนิพร นนอินทนนท์ เอแคลร์จือปาก หยาบพิรุณและอื่น ๆ ที่ให้เกียรติมาร่วมชมละครเวทีเรื่องยิ่งใหญ่ฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัลในรอบปฐมทัศน์ครั้งนี้ท่ามกลางบรรยากาศสุดประทับใจ